นะครับ วันเดือนปีเกิด
เลย ไป
มิลลิครับไฟต์แรก
อ๋อนึกว่าให้หนูตอบ
ไม่ใช่ยังไฟต์แรกเป็นไงบ้างครับประสบการณ์
<laughs> ดีใจมากค่ะหนูตื้นตันมากค่ะแบบว่าแค่ได้มาต่อยก็บุญแล้วอะค่ะแบบว่า
อืม
มันแบบว่ามันบอกไม่ถูกเลยแบบว่าหนูก็ทำอาชีพมีอาชีพหลักนะคะมีอาชีพหลักอาชีพหนึ่ง <laughs> เป็นศิลปินแล้วก็เหมือนแบบจะมาต่อยแบบคือทุกคนก็บอกแล้วว่าจะมาต่อยด้วยอายุเท่านี้เพราะว่าเขาก็ทำกันตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็มันก็เสี่ยงกับอาชีพเราด้วยแต่ว่าเราแบบก็อยากทำแหละก็ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจค่ะ
ทำไมน้องมิลลิถึงอยากชกมวยครับอันนี้
หนูชอบ
ถามตั้งแต่ต้นเลย
หนูชอบกีฬานี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ เหมือนจริงๆอะถ้าเริ่มตั้งแต่เริ่มต่อยจริงๆคือ2 ปีที่แล้วตอนเรียนมหาลัยค่ะแล้วก็ชอบ เนี่ยหนูอะชอบดูมวยหญิงมากแล้วก็ MMA อะคือรู้สึกว่าจุดสูงสุดอยู่ตรงนั้นแต่ว่า ดูถ้าจะหาเรียนยากแล้วก็ดูถ้าจะไปถึงได้ยากก็เริ่มจากมวยไทยก่อนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าสุดท้ายว่ารู้มวยในมวยไทยก็ต้องไปใช้อยู่ดีใช่
คือมันยากไหมกว่าจะแบ่งเวลามาซ้อมมวยแล้วก็งานเยอะมากๆแบบนี้
อ๋อยากค่ะ <laughs> ยากมากๆก็ล่าสุดที่ไปญี่ปุ่นก็ไปซ้อมกับค่ายมวยที่ญี่ปุ่น
โอ้โห
ใช่ก็คือแบบพยายามแบบพยายามสุดๆเพราะว่าคือหนูมีพีเรียดอยู่แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วมันต้องสลับไปกับการทำงานด้วยอะไรเงี้ยค่ะเบ็ดเสร็จก็ซ้อมมาก่อนต่อยนี่ก็ประมาณ2 เดือนเต็มๆแต่แบบใน2 เดือนนั้นมันก็มีที่เราต้องแบ่งไปแบบไปทำงานด้วยไปอะไรด้วยมันก็อาจจะไม่ได้2 เดือนขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
คือต้องใจรักจริงๆถึงจะทำแบบนี้ได้
อ๋อขอบคุณค่ะก็ชอบจริงๆก็ตั้งแต่ เหมือนแบบว่าตอนที่ไปอยู่แฟร์เทค แบบอยู่แคมป์ที่แฟร์เทคมาอาทิตย์หนึ่งที่พัทยาก็แบบเขาก็กลัวหนูแบบหนีกลับแต่แบบหนู <laughs> แบบหรือกลัวหนูไม่ค่อยนะหนูแบบหนูไม่ได้มาลองของอะค่ะหนูไม่ได้มาแบบว่า โอ้ยไหนดูดิจะแน่แค่ไหนแต่หนูแบบอยากมาเรียนรู้จริงๆอยากมาแบบลองดูจริงๆเพราะหนูชอบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นแบบเป็นแรงกำลังใจในทุกๆวันว่าเออมาเราตั้งใจมาแล้วเรามีเวลาจำกัดเราต้องทำให้เต็มที่
แต่เราไม่เคยชกมาก่อนเลย
ไม่เคยต่อยมาก่อนไม่เคยแข่ง
ที่โรงเรียนอะไรก็ไม่เคยใช่ไหม
ไม่
หมายถึงว่า
ตบอันนั้นตบค่ะ ตบ
เดี๋ยว
อ๋อ
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ เออที่ไม่เคยค่ะไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลย ก็แต่ดูบ่อยชอบ
ดูบ่อยค่ะชอบค่ะ
พูดถึงรูปเกมหน่อยครับบนเวทีวันนี้ตลอดยกแรกเลยเป็นไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ เขามาเป่าหุ่นตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยพี่เลี้ยงหนูนะคะพี่บาสจากโรบโดบอ่ะพี่สแตมแฟร์เทคแล้วก็ พี่แอมแฟร์เทคนะคะก็ มาเลยขวายาวขวายาวเนี่ยเขาหูมาค่ะก็พยายามเตะให้ได้มากที่สุดค่ะ
ซึ่งเป็นอาวุธที่เราถนัดที่สุด
ใช่แล้วเราถนัดที่สุดใช่ค่ะ
สำหรับเตะ ยกสองครับเรี่ยวแรงมันลดลงไปไหม
คือพอมันพักต่อยสองพักสองอ่ะตอนนั่งอยู่มุมก็รู้สึกว่าเออมีแรงทุกยกเลยค่ะแต่พอออกไปแล้วเอาพี่ไอพี่เขาอะไรหนูจะเรียกเขาพี่หมาล่าไม่ได้
จีตัว
พี่จีน
ตัวจีตัว
พี่จีตัวเขาก็พี่จีตัวเขาก็ เขาก็หมัดหนักอะค่ะแบบว่าพอแล้วว่าเราแบบว่ามีแรงเหลือแต่พอออกไปแล้วเขาแบบปั้งเข้าท้องอย่างยกสามอย่างเงี้ยดูก็อู้จุกเข้าคออยู่เหมือนกัน
รู้สึกจุกได้เลย
จุกค่ะจุกค่ะ
แต่ก็ยังกัดฟันเตะ
ค่ะแล้วก็สู้ต่อค่ะ
แล้วยกสามครับยกสามเรี่ยวแรงก็ยังพอมีเตะได้อยู่
พอมันจุกแล้วหนูว่าจะไปหนูรู้สึกว่ามันหนืดแล้วทุกอย่างพอยกสามมันแบบว่าโอ้อยากเตะแต่แบบเขาก็ขวายาวกันมาแต่หนูก็เออขวาอยู่นี่อยู่ <laughs> มันไม่ยาวอ่ะ <laughs> ก็เลยแบบว่าได้ประมาณนั้นค่ะ
ครบ ยกเรามั่นใจไหมว่าเราน่าจะชนะได้
อ๋อ ไม่ได้หวังมาเลยค่ะแบบว่าโหครบยกมาแค่หนูจะน้ำตาจะไหลแล้วหนูฮ่าอยู่ครบยกเย่แล้วก็พอฟังคะแนนแล้วออกมาสูสีก็ยิ่งดีใจขึ้นไปอีกอย่างนี้ค่ะ
อ่า เราก็ไม่ได้ซีเรียสว่าแพ้หรือชนะ
ใช่ค่ะ
โอ้แต่ว่าพอชกเสร็จแฟนมวยเขาชื่นชมน้องมะลิมากว่าสู้ได้ดีมาก
อ๋อขอบคุณค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ โหดีใจมากๆค่ะแบบว่าเมื่อกี้เสียโทรมาเสียโทรมาบอกว่า
เสียบรรจงครับ
เสียบรรจงโทรมาบอกว่าเออถ้ามึงเลิกแรปเมื่อไหร่แล้วมึงก็มาต่อยแฟร์เทคนะ <laughs> หนูบอกโอ้ย ก็เลยบอกว่าอยากมีบัตรนักมวยค่ะ
ถ้
<laughs> ค่ะ
ตอนไหน
าต่อยอีกก็ได้เป็นคู่เอกแฟร์เทคไฟท์อีกครับ
ก็ได้ค่ะลอง
เอาอีกครับ
อยากคือจริงๆอยากต่อยอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเดี๋ยวคือกว่าหนูจะยื่นเรื่องเข้าค่ายให้ได้ต่อยในแมตช์เนี้ยก็ต้องยกชักแม่น้ำทั้งห้าแบบ ยกมาแบบเอางานมาประกอบว่า หนูก็เขาเรียกว่าวางแผนเกมกลยุทธ์กับค่ายมาว่าเออทำยังไงให้เราได้ต่อย จริงๆหลอกค่ายก็ทำอัลบั้มชื่อ Heavyweight อย่างเงี้ย
อ๋อ จริงๆอยากต่อยมวย
ครับเพื่ออยากต่อยมวย
แล้วทำจริงไหมครับ
มีเพลงชื่อวันพันอย่างเงี้ยหรือว่าเออเอา
ขออนุญาตถามย้อนกลับไปครับพี่แจ็คสันหวังอวยพรอะไรให้เราบ้าง
ครับ โอ้เขาพูดเป็น เอาเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยอะ
ก็แปลให้หน่อยครับ
อ๋อแปล <laughs> โอ้ย ก็นะก็เขาก็บอกว่าให้แบบให้อ่านเกมคู่ต่อสู้เพราะว่าเขาเคยแข่ง เขาเป็นแบบนักกีฬาโอลิมปิกแบบประเทศเขาเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ โอ้เขานักกีฬารุ่นใหญ่ตัวจริงอ่ะมันแบบว่าแล้วเขาก็บอกว่าเออเขาอ่ะจะเป็นคนที่ดูแบบว่าศัตรูแบบ ทรงเป็นยังไงอ่านพยายามอ่านศัตรูตั้งแต่แบบเห็นหน้าเลยอะไรเงี้ยค่ะใช่หนูก็บอกว่าอ่ะแล้วหนูต้องอ่านยังไงเขาบอกกูไม่รู้กูอ่านได้เนาะ <laughs> หนูบอกว่าเอามาอ่านให้หน่อยได้ไหม ไม่รู้แล้วหนูเปิดคลิป พี่จีนให้เขาดูด้วย แต่เหมือนแบบเขาก็พูดมาแบบว่า แบบเออต้องแบบ <coughs> ให้มีสติอะไรเงี้ยค่ะใจเย็นๆอะไรเงี้ยสำคัญ
พอเป็นครั้งแรกมีช่วงไหนที่รู้สึกกลัวบ้างไหมครับหรือว่าเวลาที่โดนหมัดหรือว่าโดนอะไรแล้วรู้สึกว่าแบบหวั่นๆว่าแบบเออกีฬาชนิดนี้มันรุนแรงกว่าที่คิดหรืออะไร
อ๋อ อู้จริงๆชอบความรุนแรงนะคะแต่ว่าเออแต่ว่าเออพอโดนมาแล้วรู้สึกว่าอุ้ย เองนี่ก็นะ <laughs> เองนี่ก็นะตอนแบบเขาเตะตูดมาก็อุ้ยตูดก็ยังเอาอย่างเงี้ย <laughs> หนู ก็แบบไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรค่ะโอเค
มีเจ็บบาดเจ็บตรงไหนไหมครับ
ก็ มีตรง นี้แต่อันนี้แบบว่าเจ็บจากซ้อมมาอยู่แล้วมันบวมแต่ว่ามันดีขึ้นแล้วตรงข้อเท้าค่ะ เตะพี่แอมมาเลยค่ะหนูแล้วแต่พี่แอมไม่เป็นไรหนูเป็น แล้วก็เขาเตะหน้าขาหนูตรงนี้ก็ไม่อยู่นิดหน่อย แล้วก็แบบว่าจุกนิดหน่อยค่ะ
ประสบการณ์ที่ได้ครับจากทั้งการเตรียมตัวมาขึ้นชกจริงแล้วก็ขึ้นชกจริงเนี่ยคิดว่าเราเอาตรงไหนที่เอาไปใช้ในชีวิตการเป็นแรปเปอร์ของเราได้บ้างครับ
อืมอืมโอ้ ยากนะคะก็จริงๆอ้าวพี่สเต็ม อ้าวยังไม่กลับเหรอเออก็ <laughs> ก็เออหนูรู้สึกว่า มันคือทุกอย่างอยู่ที่ตัวเองมากๆเลยหนูนับถือตัวเองนะหนูแบบว่าตอนหนูท้อมากๆหนูแบบ หนูขนาดหนูท้ออะหนูยังไม่มีข้อสงสัยเลยอะว่า กลัวตัวเองมาตรงนี้ทำไมวะเพราะหนูรู้สึกว่าหนูเลือกแล้วแล้วพอมันเลือกแล้วแล้วเราได้รับโอกาสตรงนี้แล้วเราก็อยากทำให้เต็มที่จริงๆอะไรเงี้ยค่ะคือทุกอย่างคือทำหนูเมื่อตั้งใจจะทำแล้วหนูก็จะทำให้มันสุด ทุกเรื่องเลยอันนี้ก็เป็นแบบข้อคิดทุกเรื่องของหนูเลยใช่
ก่อนจะเข้าขึ้นสังเวียนเนี่ยมันยังไงมันตื่นเต้นมากไหม
ตื่นเต้นค่ะเมื่อคืนเราตื่นเต้นกว่าแต่ว่านอนหลับแต่ว่าแบบเมื่อคืนจะหลับแล้วหนูหลับแล้วถ่ายมือถือเลื่อนเจอได้ไปเจอคลิปเขาต่อยมวยโอ้ใจหนูตุ้มตุ้มตุ้มอย่างเงี้ยหนูแบบฮ่าตายแล้วก็เลยแบบกินไอ้เมลาโทนินหลับเลยแล้วแต่ว่าวันนี้ก็ใจไม่ได้เต้นเท่าเมื่อคืนขนาดนั้นเป็นแบบ
อืม
เออ พยายามไม่ตื่นเต้นแต่ว่าถามว่ากังวลไหมก็กังวลนิดหน่อยค่ะเหมือนจริงแล้วเข่ามาหนูมาไม่ได้พร้อมขนาดนั้นแบบหนูมีปัญหาที่เข่ามาอยู่แล้วข้างขวาค่ะแต่ว่าวันนี้เข่าขวาไม่เป็นไรเลยเป็นเจ็บขาซ้ายแทนเพิ่มเข้าไปวันนี้ <laughs> ค่ะ
ก็ได้ข่าวว่า เป็นคนเลือกว่าจะเจอนักมวยที่มีประสบการณ์ไม่ยอมที่จะเจอนักมวยที่เป็นมือใหม่เหมือนกันเพราะอะไรครับ
มือใหม่น่าจะหายากนะคะ <laughs> แล้วก็ หนูว่าหนูมาเรียนรู้ด้วยอะค่ะแบบว่าหนูก็อยาก ได้อะไรจากเขากลับไปแต่จริงๆแล้ว ตอนนั้นหนูไม่ได้ request ขนาดถ้าว่าแบบจะใหม่หรือเก่ามาแต่ว่าหนู request ว่าขอชาวต่างชาติ
อ่า
อ่า
มองหน้าเหมือนรัสเซียเลย
เราต่อย เพราะว่าเราอะวางกลยุทธ์เอาไว้ว่าโอ้โหต่อยกับรัสเซียโอ้โหเมื่อกี้ไม่ไหวนะ ฝั่งแดงเดินเข้ามา she's so strong เลยเมื่อกี้ หนู อยากต่อยกับชาวต่างชาติเพราะว่าเนี่ยเพราะว่าเวลาแบบพี่แอมพูดพี่สแตมพูดเขาจะได้ฟังไม่ออก
อืม
ก็คิดมาดีแล้ว เขาก็ฟังไม่ออกจริงใช่
เออ
ใช่ค่ะ
โดยรวมพอใจผลงานของตัวเองไหมครับในการชกวันนี้
โอ้โห พอใจมากค่ะหนูตื้นตันมากๆแบบ หนูก็ จริงช่วงที่เครียดอะก็ร้องไห้แต่ก็รู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองที่แบบว่า เออไม่ต้องทำก็ได้นี่ไอสิ่งที่ทำอยู่อะแต่ว่าก็ตั้งใจว่าจะทำแล้วก็เลยทำเต็มที่แล้วก็เต็มที่มากๆจริงๆจริงๆเมื่อกี้ก็ รู้สึกว่า เท่าที่ตั้งใจจะทำมาก็ออกอาวุธครบหมดแล้วค่ะแต่น่าจะออกแต่อาวุธลืมป้องกัน
แต่คู่ชกเขาก็แข็งเหมือนกัน
<laughs> ดีค่ะใช่ค่ะเขาแบบเก่ง
คือ ถ้า คือเขาก็ไม่ได้ใหม่นะเขาประสบการณ์มันเยอะกว่า
ๆค่ะ ใช่เขาเคยต่อยมา3-4ไฟต์และชนะมาก็ มาอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจที่ได้ต่อยเขาแล้วก็ดีใจที่เขายอมมาต่อยกับหนูด้วยเหมือนกันค่ะ
เออ แล้วเหมือน
อยากจะเชิญพี่
<laughs> เหมือนตอนแรกเนี่ยเขาคืออยากจะขอขึ้นชกในกติกามวยไทยอาชีพเลยถูกไหมครับ
ค่ะ อ๋อที่แบบกวนไทยชื่อคือไม่ใส่ป้องกันใช่ใช่หนูตอนแรกหนู
เออเออไม่ใส่ head guard เลยอืม
คือตอนแรกหนูไม่ได้เตรียมใจมาใส่แบบ
อ่า
head guard ใส่เครื่องป้องกันอะไรเลยแต่เมื่อกี้ถ้าจะโดนจากหมัดเขาก็ ยกสามอาจจะล่วงได้เหมือนกันค่ะยกสองยกสามเนี่ย
เธอโดนเธอไม่ร่วงหรอก
อืม
เหรอเออไม่รู้อาจจะลองไฟหน้าค่ะ
เออบัตรนักมวย
<laughs> แต่ว่า
มี episode 2 แน่นอน
ต้องมาแล้วบัตรนักมวยต้องมาแล้ว
<laughs> พี่โดนสองก็จะเหมือนแบบว่าเราได้ทำทั้งทีเนาะก็อยากแบบลองดูว่าเป็นยังไงหนูแบบไปซ้อมอะไรเนี่ยเขาก็ไม่ได้โอ๋หนูกันเลย
เตรียม
อืม
นะเขาก็แค่ระมัดระวังให้หนูไม่หนีกลับบ้านกับไม่ป่วยแค่นั้นนะคะ
เพราะพี่ดูจากในซีรีส์นี่ร้องไห้เลยเพราะว่านอนไม่หลับตี
อันนั้นของจริง
ค่ะ
สามนอนไม่หลับ
ใช่นอนอันนั้นนอนไม่หลับอันนั้นแย่มากค่ะแต่ว่าพอผ่านตรงนั้นมาได้แล้วก็ดีขึ้นพอปรับตัวได้ค่ะ
อืม ข้างหน้ามันต้องดีขึ้นแน่นอน
ขอบคุณค่ะ
คิดว่าไฟหน้าจะมีโอกาสเกิดขึ้นเร็วๆนี้ไหมฮะ
<coughs> เร็วๆนี้อาจจะยังค่ะถ้าดูจาก schedule งานกับหน้าพี่ผู้จัดการแล้วก็ อาจจะยังค่ะเพราะว่า ตอนนี้มีหลายโปรเจกต์กำลังรอต่อจากนี้อีกเยอะมากๆเลยก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
อืม
อยากจะขอบคุณใครบ้างครับกับการที่เราได้ขึ้นชกไฟนี้ครับ
โอ้ขอบคุณแฟร์เทคค่ะที่ให้หนูแบบมามันแบบ ขอบคุณเสี่ยบรรจงมากๆนะคะที่ให้โอกาสนี้ได้แบบ ได้มาทำทั้งที่มันหนูอาจจะทำให้เสื่อมเสียก็ได้อะแต่ว่าก็ยอมเสี่ยงให้หนูได้ทำในสิ่งที่หนูอยากทำแล้วก็ขอบคุณค่ายยับค่ะที่เขาก็ให้หนูทำอะไรไปเรื่อยของหนูอย่างนั้นซึ่งก็ดีใจมากๆที่ได้ทำทุกอย่างที่อยากทำเลยแต่แบบ วันนี้แม้จะเป็นมิลลิจะเป็นนวยหรืออำนวยจิตหรือเป็นมินนี่หรือเป็นอะไรแต่ว่าวันนี้หนูก็ได้ทำเต็มที่ในทุกๆอย่างที่หนูอยากทำก็ต้องขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณ แฟนคลับหนูนะคะที่แบบว่าไม่ว่าหนูจะอยู่ในหัวโขนแบบไหนก็ยัง เลือกที่จะมาแล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็คอยให้กำลังใจหนูไม่ว่าหนูจะผลิตผลงานอะไรต่อไปก็ตามค่ะขอบคุณครอบครัวหนูด้วยค่ะ
เดี๋ยวพี่ขอสองคนจะมีพี่แตมกับแรมโบ้เล็กที่เป็น supporter เราอยู่ตลอดเนาะมาสัมภาษณ์ด้วยกันหน่อยแตมกับโบเข้าไปเลย
ค่ะ <coughs> Sit down please. Thank you teacher.
เข้าไปด้วยกันเลยค่ะเข้าไปด้วยกันเลย
โอ้ทำเขินอีกโอ้ ทำเขินอีก โอ้ อยู่แถวเดอะไนน์พระรามเก้าก็มาใช้บริการกันได้นะคะ
พูดถึง ความเกี่ยวข้องกับสองคนนี้หน่อย big supporter สองคนนี้อ่ะ
นั่ง <laughs> พี่มีเก้าอี้ให้เขาไหมคะ
เอานี่แปล
อุ้ยขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไร
เอามา
โอเคสองคนนี้เนี่ยอยู่ตั้งแต่ตอนช่วงที่เราเริ่มเข้ามาสู่วงการมวยไทย
ใช่
นะในสองแบบอันนั้นคือในแบบของให้หนูพูดถึงสองคนนี้ให้พี่
ได้อันนี้ก่อน นี่ก็หนูเป็นสปอนเซอร์นะคะแล้วมาเลยเอ้ยวันนี้เชียร์เวอร์ปะเนี่ย
ไม่เวอร์
โอ้ จบเลยอุตส่าห์เตรียมมาหนูบอกว่าหนูบอกว่าหนูเชียร์อุตส่าห์หูใหญ่ขนาด
อดได้ดราม่าเลยอดได้ดราม่าเลย
เวอร์ดิเจ็บคอหมดแล้วเนี่ยโอ้โห
นั้น <laughs> เดี๋ยวรอดูคลิปก่อนหนูยังไม่เห็นเลย
บอก ขวาอย่างเดียวขวาอย่างเดียว
<laughs> ไหวเนี่ย <laughs> มันหนืด <laughs> ก็เพราะว่าเป็นไงไปเอามาเป็นฝ่ายเชียร์บ้าง
ไปฝ่ายเชียร์ก็สนุกดีเพราะว่า ปกติแบบมาสปอนเซอร์ผมใช่ไหมแล้วผมก็แบบได้มาเชียร์คนที่มาเป็นสปอนเซอร์ผมชก
<laughs> มันแปลกจัดอะหนูว่าเฮ้ยอะไรวะ
เออมากลับกันอ่ะ
<laughs> เพราะว่าหนูถามก่อนขึ้นชกว่าวิมสนใจเป็นสปอนเซอร์หน่วยกลับไหม <laughs> ก็อัดฉีดกันไปกันมาอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจมากๆนะที่มาเชียร์แล้วก็นี่เลยตัวเด็ดนี่ ตัวเด็ด
ตอนเนี้ย
ตัว secret แล้ววันนี้ก็ขอบคุณพี่แตมมากๆนะคะที่แบบว่า แบบ สละเวลาการเป็นนักมวยอาชีพของตัวเองมาแบบสอนหนูอ๋อก็โอเคแต่อย่างนั้นก็ว่ากัน
ว่างว่างอยู่แล้ว ว่างอยู่แล้ว
ก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยก็แบบหนูแบบอยู่ค่ายอยู่อะไรพี่แตมก็เลี้ยงเป็นลูกอ่ะก็พาไปกินข้าวแบบคอยสอนคอยบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจมากวันนี้ถ้า ไม่มีมาก็พี่แอมอีกคนนึง คงแบบคงไม่รู้สึกอุ่นใจขนาดเนี้ยหนูแบบหนูพิมพ์ไปหาพี่โอเลยเอาพี่เต็มมา พี่แอมด้วยนะอย่างเงี้ยแบบไม่งั้นรู้สึกมันเหมือนขาดอะไรไปก็ดีใจที่เป็นคนที่เหล่านี้ที่ได้มาแบบอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยเรารู้ว่ามีคน support
เดี๋ยวให้สแตมพูดถึงฟอร์มการชกของน้องมิลลี่วันนี้หน่อยครับ
ดีค่ะดีดีเกินคาดเลยเพราะว่าจริงๆคิดว่าคงไม่เตะแน่ๆเลยคงขายกไม่ขึ้นแน่ๆเลยแต่ก็กระซิบบอกอยู่แล้วค่ะว่าไฟล์นี้ถ้ามึงไม่เตะมึงก็ไม่ชนะอะไรอย่างนี้เพราะว่าเรามีตีนเนี่ยแหละมีแข้งเนี่ยแหละไปสู้กับเขาได้แต่ไฟล์นี้ถือว่าดีดีมากค่ะ
อืม โอ้ค่ะอุ้ยหนูดีใจนะเพราะว่าตอนแรกที่เขาดูหนูเตะวันแรกๆเขาบอกมึงไม่มีอะไรมึงมีแต่ใจ <laughs> วันนี้หนูมีตีนเพิ่มมาอีกหนึ่งแล้ว
ใช่
อ่าเดี๋ยวยกหน้าค่อยว่ากัน
ไอ้ลัมโบ้พูดถึงเนาะถึงพี่มิลลี่หน่อย
ก็ มันผมว่าเกินคาดมากอะเป็นคนที่ชกมวยครั้งแรกผมชกครั้งแรกผมไม่ได้แบบนี้นะ
<laughs>
ผมจับทุ่มอย่างเดียว <laughs> อันนี้แบบแข้งขวาแบบโหหนัก
อุ้ยค่ะ
สุดยอดสุดยอดมาก
ค่ะ ค่ะ นี่
แล้วเดี๋ยววันที่ โปรโมท
แล้วก
เอ้ยเรานี่เราหน่อย
็ ไฟท์ผมชกวันที่7
เออไปสปอนเซอร์ไปแล้ว
มาไหมเนี่ย
โอนตังไปแล้ว
<laughs>
อ่า
ได้ครับวันที่ไหนวันที่ไหนนะ
วันที่7เดือนหน้าครับ 7เดือนหน้า
มิถุนา
เจอหน้า
7มิถุนา
ฝากแฟนคลับพี่มิลลิเชียร์แลมโบ้ด้วย
นะ
ก็ฝาก แฟนคลับของ
เนี่ยชื่อเบอร์เบิลเบอร์เบิล
ฮะ
เบอร์เบิลชื่อแฟนคลับ
เบอร์เบิล เป็นครับเบอร์เบิล
อ๋อแฟนคลับโบโบด้วยครับ
ดอมดอม
<laughs> ก็ช่วยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจ เหมือนเดิมครับ
ครับ เก่งครับสุดยอด
โอเค
ครับ
มีอะไรถามอีกไหมครับ
มีอะไรอีกไหม
ยินดีกับรางวัลที่เพิ่งได้รับด้วยนะครับดีโกเราจะ
เอออ๋อเออ
ใช่แล้วจะมี
หนูเพิ่งได้ตอนหนูซ้อมอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หนูได้ไอ้ new artist
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ศิลปินหน้าใหม่ดีเด่น
ศิลปิน
ศิลปินหน้าใหม่ในฐานะดีมแกวนะคะก็
คน อืม
ฟ้าฟ้ากับแกวชานี่ก็ไปรับรางวัลแทนค่ะก็ หนูก็เลยอัพลงทวิตเตอร์ไปแล้วว่าเออดีใจที่ได้รางวัลศิลปินหน้าใหม่นะคะแต่ตอนนี้มาเป็นนักมวยหน้าใหม่อยู่ก็ฝากตัวด้วย ฝากตัวด้วยนะคะ
นะคะ
<laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ
โอเคครับ
คร
เย้
เดี๋ยวเราจะไปัรับ
บ
ทำ